สวัสดีครับทำอาหารไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับผมนี่วันนี้ มีเพื่อนๆอยากจะดูเนื้อ ทำเนื้อซี่โครง เนื้อซี่โครง นะครับ ทำเยอะเลย มาดูกัน นะครับ พริกแดง ขิง มี ต้นกระเทียม มีขึ้นช่าย มีแครอท นะครับอันนี้มีหอมใหญ่ นะครับเอามา จะตุ๋นเป็นซอสอะไร นะ เดี๋ยวเชฟ มาบอลจะทำก่อน เยอะเลย
ยังไม่ได้ชั่งรสชาติ
เราก็มีขาขี กระดูกหมู ขาไก่ นะเป็นที่ต้มน้ำซุป นะครับอย่างแรกเอากลับมาก็ล้างให้สะอาด ล้างให้สะอาดเสร็จแล้วเราก็ไป อบนะ เอามาอบให้เกรียมหน่อยเหลืองๆให้กลิ่นหอมมันออกน้ำซุปต้มขึ้นมาจะได้เข้มข้น อันนี้คือเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับผม บางคนก็เอาไปทอดได้ทอดเหมือนกันแต่ทอดน้ำมันจะเยอะไง ใช่ไหมแต่เราไม่ต้องทอดเรามีตู้อบ อบเอาเลยนะครับ อบเอาเลย พวกผักอะไรเราก็ เอาไปทอด อบก็ได้นะครับอบก็ได้ อีกอันหนึ่งอบอีกอันหนึ่งทอด แต่ทอดนี่น้ำมันมันจะเยอะ เปลืองน้ำมันถ้า จริงๆนี่เราไม่ต้องใช้น้ำมันใสนะ ใช้น้ำมันที่แบบ อย่างเนี้ยโอเค ไม่ได้ดำมาก คือน้ำมัน เราต้องดูแลด้วยใช้น้ำมันอย่าใช้ดำๆมาทอดมันคุณภาพมันไม่ได้นะครับ ทอดให้มัน เหลืองอ่ะพูดง่าย เนาะ ก่อนที่เราจะเอาไปต้มนะฮะก่อนที่จะเอาไปต้มเราต้องมา จี่ไฟแบบนี้นะฮะ เราใช้เนยนะ จี่ไฟ เอาให้มันเกรียม ไม่ให้หมายถึงว่าให้เนื้อมันเนี่ยมีสี นะครับแล้วก็เราก็โรย พริกไทยดำ นะโรยพริกไทยดำหมักมัน หมักนะครับ หมักไว้ แล้วค่อยมาเจียน จี่ไฟมาจี่ไฟ ขั้นตอนก็เยอะหน่อย ของอร่อยก็ต้องมีขั้นตอนนะครับ พวกกระดูกเรายังอบอยู่นะ ยังไม่ได้ เอาให้เหลืองๆนะครับ เหลืองๆใกล้แล้วล่ะใกล้แล้วล่ะ เครื่องที่อบเราก็เทใส่ในถังนะครับ เทใส่ถังใหญ่เลย กลิ่นจะหอมเพราะว่ามันอบ ข้างหลัง ข้างล่างเราก็ต้องมีไม้ไผ่รองนะเดี๋ยวไหม้ เดี๋ยวเราก็เอาเนื้อพวกนี้ วางข้างบน วางขึ้นไปข้างบน นะครับ ต้ม นะพริกไทยดำพริกไทยขาวคนอ น้ำตาลเกลือ นะครับเหล้าจีน ซีอิ๊วขาว นะ เหล้าจีนซีอิ๊วขาว ถ้าท่านไม่ใส่เหล้าจีนก็ได้นะครับผม มุสลิม
แล้วก็ไวน์
มาแล้วก็
ไวน์แดง
นะครับ แล้วท้ายสุดเราค่อยใส่ไวน์ ก็ซี่โครงหมูอบไวน์แดงแล้วกัน เนาะ เรียกไวน์แดงแหละซี่โครงหมูเอ้ยซี่โครงเนื้อ ตุ๋นไวน์แดง เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำท่วม เนื้อ
ที่ฝา
นะแล้วก็ต้มประมาณชั่วโมงครึ่ง เรามาดูบางทีมันแล้วแต่
ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่
เราว่ามันมาแต่ละครั้งมันไม่เหมือนกัน เราก็ตั้งไว้ก่อน1 ชั่วโมง หลังจากนั้นเราก็เช็คดูอีกทีหนึ่ง ว่าตะเกียบแทงลงไปได้ไหม ถ้าแรงตะเกียบแทงลงพอดีเนี่ยเราก็ปิดไฟเราอบไว้ก่อน นะครับให้มันค่อยๆสุก นะอย่างนั้นก็ได้ ถ้าเราจะต้มทีเดียวชั่วโมงครึ่งเนี่ยกลัวมันจะเปื่อยเกินเละเกินนะ ต้องระวังนิดนึง ไอ้พวกใส่กระดูกหมูใส่อะไรลงไปเนี่ยถ้าสำหรับ พี่ๆมุสลิมเนี่ยก็ไม่ต้องใส่เนาะ เราก็ใส่กระดูกวัว นะครับ ขาตีนไก่เอ่ยโครงไก่เอ่ยพวกนี้ลงไป ตัดหมูออก นะ เหล้าก็ไม่ต้องใส่ นะครับ เดี๋ยว1 ชั่วโมงแล้วเราเดี๋ยวเอาตะเกียบมาชิมดู พวดลงไปแล้วเอ้ย ปิดไฟได้แล้วแช่ ปิดไฟแช่ กลิ่นหอม เครื่องถึงก็กลิ่นหอมอยู่แล้ว นะครับ เปิดไฟแช่ไว้ เนี่ยนิ่มนิ่มนิ่มแล้ว เนี่ยทิ่ม นะทิ่มผ่านไปได้ก็แสดงว่านิ่ม แต่เราแช่โอ้ แช่ครึ่งชั่วโมงพอ บ่ายสาม เดี๋ยวบ่ายสามเอาขึ้นไม่งั้นเละเกินไปไม่อร่อย หลังจากเราแช่ครึ่งชั่วโมงปุ๊บเราเอาขึ้นมาเอามาพักไว้ ให้ตักลม นะพักไว้ แต่น้ำนี้ต้องเคี่ยว ให้เข้มข้นยังไม่เข้มข้นพอ นะครับเข้มข้นเวลาเสิร์ฟเนี่ย เราจะเอาน้ำนี้ราด นะ เวลากินแล้วจะอร่อยรสชาติใส่ลงไปหมดแล้วรสชาติ เดี๋ยวใกล้ๆเราค่อยใส่ไวน์แดง ใกล้ๆ ค่อยใส่ไวน์ นะครับ สุดท้ายเคี่ยวจนน้ำเหลือนิดหน่อย นะครับ เปื่อยหมด คากิเราก็กินได้ นี่เปื่อยหมดเลย คากิเต็มเลย หลักๆก็มีแค่นี้นะครับ อย่าลืมเอาไปทำดูนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ อย่าลืมล่ะ กดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะ เนื้อที่เราทำเวลามีออเดอร์ เราก็มาหั่นเสร็จแล้วเรามาอบอีกทีนะครับ ต้องเอามาอบ ก่อนที่จะ ใส่จานเสิร์ฟให้ลูกค้า เนี่ยถึงเวลาเราอบประมาณ10 นาทีเอาออกมาเดี๋ยวใส่จานเลย จัดใส่จานสวย ยังไม่จบนะครับ นี่ตกแต่งอันนี้โอเคแล้วทีนี้เราราดน้ำ นะน้ำที่เมื่อวาน นะครับต้องราดน้ำนะครับ น้ำเยอะหน่อย สุดท้ายท้ายสุดตามด้วย เงีย งาช้าง เป็นอันเสร็จสิ้น นะ เป็นเสร็จสิ้น ลืมมาไปทำดู